สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ มาพบกับครูเปรี้ยวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมกันค่ะ วันนี้ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยไข่อยู่นะคะ ไข่มหัศจรรย์ของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการประดิษฐ์นะคะ เด็กๆคะซึ่งเราจะทำการประดิษฐ์จาก นี่เลยค่ะ แท่ง นี่แผงไข่ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแผงไข่ที่เป็นกระดาษนะคะ เราจะมาทำการประดิษฐ์ด้วยกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ คุณเปรี้ยวแนะนำไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะใช้แผงไข่นะคะ แล้วก็มีสีนะคะ สีเนี่ยเราจะใช้สีเหลืองนะคะ สีน้ำนะคะ แล้วก็มีกระดาษสีค่ะ ซึ่งกระดาษสีเนี่ยมันก็จะมีหลายขนาดนะคะ ก็จะมีนี่เป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่เลยค่ะ แล้วก็มีกาวค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แผงไข่ของครูเปรี้ยวนะคะ ครูเปรี้ยวเนี่ยจะเตรียมมาให้เด็กๆเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจะตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็นำสองอันนี้นะคะ ใช้สีค่ะ ใช้สีเหลืองนะคะ ทาค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งสองอันนะคะ ทาเสร็จแล้วต้องรอให้แห้งนะคะ เมื่อเราทาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ อันนี้คือที่ทาแล้วและมันแห้งแล้วนะคะ โดยใช้สีเหลืองนะคะ ใช้ผู้การทานะคะ แล้วก็เราก็จะนำสองอันนี้นะคะ มาประกบกันแบบนี้ค่ะ เอ๊ะ มาประกบกันแบบนี้แล้วเด็กๆคิดว่ามันจะติดไหมคะ ไม่ติดนะคะ เราต้องใช้อะไรคะ ใช้กาวนะคะ เดี๋ยวคุณเปรี้ยวจะทากาวนะคะ แล้วก็ให้มันติดกันนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะใช้กาวทาที่ขอบของมันนะคะ ทาตรงขอบเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำอีกด้านอีกด้านหนึ่งมาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อประกบกันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องกดนะคะ ให้กาวมันแห้ง แล้วก็มันจะได้ติดกันทั้งสองฝั่งนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องรอให้กาวแห้งเหมือนกันค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ มันจะตั้งแบบนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะ นี่เลยค่ะ นี่เราจะใช้อันนี้นะคะ อันนี้นะคะเราจะทำ มันจะใช้แบบนี้นะคะ สองด้านแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะทากาวเหมือนกันค่ะ ทากาวแค่ปลายมันนิดเดียวนะคะ เด็กๆค่ะ นี่เลย นี่นะคะ ติดแบบนี้เลย ส่วนด้านนี้นะคะ ทากาวเหมือนกันค่ะ นิดเดียวเหมือนกันเลย ติดตรงนี้ค่ะ เอ๊ะ เด็กๆพอจะเดาออกหรือยังคะว่ามันเป็นอะไร อ่า ยังเดาไม่ออกเหรอคะ เดี๋ยวเราก็จะทำกันต่อนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะใช้อันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกระดาษชิ้นนี้ ทากาวนะคะ ทาแต่ด้านล่างนะคะ นี้นะคะ ไม่ต้องทาด้านบนนะคะ ทานิดเดียวเหมือนกันเลย แล้วก็นำมาติดนะคะ ตรงกลางนี้นี่เลยค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราใช้สีดำเล็กๆนะคะ วงกลมสีดำ สีดำเล็กๆนี่ค่ะ ซึ่งกระดาษสีกับนี่พวกนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูหวานกับคุณครูเปรี้ยวนะคะ จะเตรียมมาให้เด็กๆนะคะ ซึ่งให้เด็กๆนำไปทำที่บ้านนะคะ อันนี้เลย ไปแล้วนะคะ เด็กๆเริ่มดูออกหรือยังคะว่ามันเป็นรูปอะไรเอ๊ะ ตาเท่ากันหรือยังคะ นี่เลยค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ อ่า เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ของเด็กๆเนี่ยอาจจะสวยกว่าของครูเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวครูเปรี้ยวนะคะ ต้องขอดูของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปกับผลงานตัวเอง เอามาอวดครูเปรี้ยวกันด้วยนะคะ ครูเปรี้ยวรอดูของเด็กๆอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเปรี้ยวต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ